พึบพรับพึบพรับสวัสดีเพื่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทั้งหลายนะฮะ ครั้งนี้ก็จะมา รีวิวเหรอหรืออะไรรีวิวโน้ตบุ๊ก ไม่ใช่สิต้องมาบอกว่า จะมาบอกนะครับว่าโน้ตบุ๊ก ไอ ASUS ที่เป็นการ์ดจอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ขุดได้วันละกี่บาทนะครับ เปิดข้อมูลให้ดูหน่อยผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ด้วย มันคืออะไรนะ นี่นะเป็น ไอ ห้า นะครับความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ก็เก่งมากๆด้วยนะฮะ ภาษาอังกฤษเก่งกว่านะครับอ่าไม่เป็นไรถือว่ามาแชร์ข้อมูลกันนะครับ นี่การ์ดจอผมจำได้ว่ากดตรงนี้ ฮึบนี่เป็น GeForce สามศูนย์หกศูนย์ นะฮะอืม ราคา ที่จ่ายไปก็ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อาจจะมาดูกันว่าขุด ได้เท่าไหร่นะฮะอันนี้ผมใช้ขุดผ่าน NiceHash นะครับความ เขาเรียกว่าอะไร rate วิ่งอยู่ แรงขุดประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก นะครับไม่ได้ โอ ซี เลยนะครับไม่ได้ overclock อะไรเลยนะฮะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ผมเลยไม่ overclock เลย ผ่าน NiceHash นะฮะถ้าใคร ไม่รู้ว่าจะขุด NiceHash ยังไงเดี๋ยวผมมีคลิปนะฮะเดี๋ยวแปะแปะไว้ให้แถวๆนี้แล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูกันนะว่าได้เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องล็อกอินเข้าไปใน ใน NiceHash ก่อน ล็อกอิน ใส่ อีเมล password นะครับ อ่า ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ ใส่เลขที่ เลขยืนยันนะครับ ทู เอฟ เอ นะครับมันอยู่ในแอปใน โทรศัพท์นะฮะ เจอละ พิมพ์เลขสักครู่ ฮึบ อ่าเข้าสิอ่าเข้าแล้วนะฮะ ดูกันซิว่า ไอ้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กว่าได้เท่าไหร่นะนี่นะครับ หลักณตอนนี้นะวันที่เก้าวันพุธที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งเป็นวันพุธนะฮะ แรงขุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกวิ่งประมาณนี้ ได้วันหนึ่ง แปดสิบเอ็ดบาทนะครับอ๋อ ธรรมดาที่ไหนอ้าวจะเข้าจะเข้า calculator นะแต่ไปเข้า calendar นะครับผิดอัน อ่าลองคิดดู ปึ๊บแปดวันละแปดสิบเอ็ดบาท อ่าเดือนหนึ่งก็ เดือนละ สองพันห้าร้อย เลยนะครับ เออค่าไฟก็วันละจะบอละสิบบาทยี่สิบบาทนะฮะ เออเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะเนี่ย สามหมื่น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลงทุนไปแล้วก็เอามาขุดได้วันละ แปดสิบ บาท เออ ที่จริงมันมีระบบผ่อนด้วยนะ ผ่อนเดือนละ สามพัน มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด นะ พอผ่อนครบปีนึง โอ้โห ที่เหลือก็กำไรนะครับ มีประกันด้วย อ่า รีวิวประมาณนี้นะครับ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่ได้ชี้นำอะไรนะฮะ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ อ่า ใครมีอะไรอยากรู้อะไรก็ เม้นถามไว้ได้นะครับ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่ดูนะฮะ โอเค จบจบนะครับ สวัสดีจ้า